ขอตัว Reaper สไลด์อย่างเท่นี่กล่องของขวัญ ยังไงแย่งกันทำไมแย่งกันทำไมเรียบร้อยโอ้เป็นกล่องของขวัญไปซะเลยแย่งกันทำไมเป็นไงล่ะโอ้โหเป็น โคตรเท่นะผมโอ้ดาวโคตรเฟี้ยว เตรียมพบกับซานต้าและปืน PKM ระดับ Legendary ที่มาพร้อมกับตัวละคร Reaper ซานต้ามาในรูปแบบของกองล้อมรณะอีกแล้วนะครับผมโอ้โหตอนนี้ตู้ แรกของต้องเรียกว่าตู้แรกของซีซั่นนี้ได้มาแล้วนะผมเป็นตู้ของตัวปืน PKM นั่นเองนะผมนี่โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมีไอพ่นข้างหลังด้วยโอ้โหโคตรเท่นะคนก็ของในตู้จะมีตัวของปืน PKM เองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละคร Reaper เองนะครับนี่โอ้โหโคตรเท่ทุกคน อย่างต่อไปนะผมคือตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นตัว ICR1 เองนะครับ ต่อไปคือตัว Calling Card เองนะครับผมนี่โอ้โหตาแดงจากไกลเลยต่อไปคือตัว <laughs> เป็น skin ของคาร์ดใน BR นะผม skin หมาทุกคนโอ้โหมีเข่าด้วยอย่างชอบเลยว่ะทุกคนแล้วก็นี่ผมเป็นตัวของเขาเรียกว่านะ ที่มันเป็นแบบ น้ำตาลนะคนที่มันเป็นน้ำตาลแท่งอ่ะนั่นแหละ โคตรเท่แล้วก็เป็นตัวของท่าอวตารเอ้ยท่าเต้นดิท่าอวตารเลยโอ้ต้นซ่าไปเลยเนี่ย <laughs> ท่าเต้นนะผมเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะเอาอะไรวะโอ้โหปืนเดี๋ยวโอ้โหแต่ละอย่างโอ้โหของสงครามโลกทั้งนั้นเลยว่ะโอ้โหอย่างต่อไปคือตัวบอลระดับม่วงนั่นเองนะครับ ต่อไปคือตัวระเบิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายคือตุ้งติ้งเองนะครับก็เอาจริงๆนะผมอยากได้แค่ตัวละครก็พอใจแล้วทุกคนเพราะว่าแบบเห็นไหมตัวละครมันแบบทีมคิดมากเลยทุกคนนานๆทีมันจะมาใช่ไหมล่ะก็ CP ตอนนี้ผมก็เติมที่เรียบร้อยผม 7,253 CP นั่นเองนะครับแล้วผมจะสุ่มสัก 5 ครั้งพอนะคนเป็นแนวทางทุกคนสำหรับคนที่แบบมีงบน้อยว่าสุ่ม 5 ครั้งมันจะได้จำพวกอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ ทำไมผมถึงสุ่ม 5 ครั้งใช่ไหมมี CP เยอะขนาดนี้ผมจะเอาผมไม่ spoil กันแล้วกันผมจะเอาเก็บไว้สุ่มตู้นะครับผมแบบตู้ไหนถูกใจผมก็เหมาเลยทุกคนส่วนปืน LMG เนี่ยผมไม่ได้แบบเล่นบ่อยขนาดนั้นผมเลยไม่เหมาดีกว่านะครับผม ไปก่อนที่จะไปดูผมสุ่มนะผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะแล้วก็ใครเข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็กดไปเลย20 CP แรก ปึ๊บ ได้อะไรได้อะไรได้อะไรตัวละครออกมาตัวละครมา มันเฉียวไปที่ปืนกับตัวละครหลายรอบแต่มันไม่ให้ผมอ่ะดูโอ้โหเฮ้ยมีส่วนลดทุกคนเฮ้ยได้อยู่ไป25 CP ปึ๊บปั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 ๊บ skin หมาโอ้โหไป100 CP ได้ไรได้ไรปื๊บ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 เอ้ยตัวละครตัวละครตัวละครอ้าว โอ้โห สองรอบตัวละครลงสองรอบมันไม่ให้ผม <laughs> อย่างชอบเลยอ้าวได้อวตารถ้าเต้นมันทุกคนอวตารแล้วไป ปึ๊บ ได้ไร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 อาชีพปึ๊บปั๊บโอ้โห ICR 1 ทุกคนโอ้ยยังอ่ะผมสุ่มรอบสุดท้ายแล้วผมไป ได้ไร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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาไอ้กระทาเมื่อกี้ยังดีอ่ะทุกคนโอ้โหผมได้บอร์ลีไอ้บอร์ลีเจไลบอร์ระดับม่วงมันผมก็ถือว่าสวยอยู่นะอ่ะติดตั้งเลยก็แล้วกันโอ้โหก็ประมาณนี้นะคนนี่คืออันนี้แล้วแต่ดวงนะผมแต่ดวงผมคือสุ่ม5ครั้งมันได้อย่างนี้นะแต่ดวงคนอื่นอาจจะสุ่ม5ครั้งแล้วออกแบบ ตัวละครออกปืนก็ได้นะแต่ดูผมสิออกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็วันนี้ผมยังไม่บอกเลยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอะไรวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นโหมดใหม่นะผมเป็นโหมดของเทศกาลคริสต์มาสในนะผมเป็นโหมดปา snowball นั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่ไปดูนะผมกดไลค์กันแล้วใช่ไหมถ้ากดแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนแล้วก็เข้าในเกมแล้วนะครับผมฮอนด้าเป็นดาวตัวนุกทาวรัสเซียนเองนะครับนี่คือโบสถ์ใหม่เอ้ยง้างปลาด้วยทุกคนปลาโอ้โห ทำไมผมโดนวะโอ้โหปลาทีเดียวผมนี่เป็นไอตัวลูกเล็กๆเลยทุกคน มาได้แต่ว่าง้างไปง้างไปไม่โดนคนเลยว่ะทุกคนคนอยู่ไหนหมดวะนี่ไงเน้นไปโอ้ไม่โดนนี่ไงเน้นเอาดิโอ้โหเอาว่ะทุกคนเอาโอ้โหโคตรชนมุนเลยโอ้โหกี่ตัวเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหโอ้ติดหลังไว้หมดเลยเฮ้ยโหมดมันก็สนุกดีนะคนมันเรียบร้อยตายเลยมันก็คลายเครียดอยู่นะคนมันก็สนุกดีนะแบบไม่ต้องไปแบบอ้าวผมเป็นไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวกระโดดกระโดดกระโดดไปเอ้ยทำไมผมเป็นตัว snow หิม snowman อย่างเงี้ยทุกคนจะ snow หิมะอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยทำไมมันถือลูกบอลใหญ่จังวะตายไปดิ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนกันวะเฮ้ยตัวดึงตายไปเฮ้ยไปโดนตายไปโอ้โหดีเน้นๆไปไม่เป้าไม่เป้าอยู่ไหนวะเนี่ยเอาดิโอ้โหเยอะว่ะทุกคนโคตรชนมุนเลยมาดิโอ้โหเพื่อนเก็บไปหมดแล้วอะ ตับเกิดว่ะทุกคนตับเกิดตับเกิดนี่ยิงย้อยไปเผื่อมีปลาย้อยปลาย้อยโอ้โหติดหลังเพื่อนโอ้โหติดหลังเพื่อนโอ้โหยังชอบเลยนี่ดูกี่ตัวเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหตัวตายยัดอย่างเดียวยัดอย่างเดียวโอ้โหเก็บเก็บเก็บมันน่าจะเก็บไว้แบบ เรียกว่าไงทุกคนอาจจะเพิ่มแต้มหรือว่าอาจจะไว้ทำอย่างอื่นนะผมอันนี้ผมก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าน่าจะไว้แบบเก็บแต้มทุกคน ไปต่อไปต่อ มาโหมันต้องยึดจุดด้วยนะทุกคนถึงเราจะชนะแหละไม่ได้แบบปลาอย่างเดียวนะคนเราต้องยึดจุดด้วยดูดิโห เดี๋ยวลืมไปมันมีเล่นตั้ง10คนนะทุกคน10คนเลยนะเอาดิเอาดิโอ้โหอุ้ยหลังเข้าหลังเข้าใครปาสโนหิมะใส่โอ้เก็บของเพื่อนก่อนนี่โอ้โหโคตรเยอะเลยเอาดิเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิโอ้โหเอามาไม่เป้าไม่เป้าติดหลังเพื่อนว่ะทุกคนโอ้โหไม่คิดติดหลังเพื่อนเอ้ยข้างบนไปไหนโอ้โห มันกระสุนย้อยเปล่าเพื่อนซะแล้วโอ้โหยังชอบเลยไป สับเกิดสับเกิดสับเกิดในบีน่าจะเยอะนี่โอ้โหโอ้โหกี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ยเอาดิวัดกันไปเลยแค่วัดกันไปเลยแค่นั้นแหละเอาดิโอ้โหผมตายเลยว่ะทุกคนมันเยอะเกินน่าโอ้โหบางทีก็เยอะเกินไปนะเอาไปเผื่อโดนเผื่อโดนไม่มีใครเลยโอ้โหโอ้โหเอาโหก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยผมเฮ้ยโหมดมันดีนะทุกคนก็สกอร์80-23ทุกคนเฮ้ยดู โหไอ้ snowman นี่โคตรเท่ทุกคนใส่หมวกแล้วก็เขาเรียกนะใส่แว่นแว่นใช่ไหมนะไม่ใช่นะไม่น่าใช่แว่นน่าจะทำตาดูโห อ๋อเท่เกินไปไหมแล้วแบบตัวละครโคตรเข้าอ่ะทุกคน เข้าจะจ้านะ ดูสองฝั่งอ่ะทุกคนโคตรเท่ไปทุกคนไปดูสกอร์ดีกว่านะครับผมไปผมก็แต้มทั้งหมด 3,220 นะคนได้ที่2มานะคนก็คือไอ้โหมดเนี้ยมันเหมือนแบบไม่ได้เน้นไปที่ kill ทุกคนเหมือนเน้นไปที่แบบเขาเรียกไงเก็บเอาแต้มคนที่ตายทุกคนผมก็ได้ kill ทั้งหมด9 kill ทั้งหมดอ๋อเดี๋ยวไปเจอเกมที่2นะคนไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาในเกมที่2กันแล้วนะครับผมด่านเดิมเลยนะทุกคนนุกนาวรัสเซียนะครับผมมาในแน่เอาดิเอาไม่ตายด้วยเอาดิโอ้ยหลบเก่งจริงเอ้ยทำไม snowball เขาใหญ่จังวะทุกคนเห็นไหมเขาถือสองมือเลยทุกคนโอ้โหเมื่อกี้เราเพื่อนมาตีเลยประตูตรงนี้เนี่ยมาดิขอเก็บของโอ้โห ได้นี่มาอีกโอ้โหยังชอบเลยดึบกระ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 ดึบ หมดสิกว่าจะหมดมาดิเน้นเน้นไปเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งง้างแล้วง้างโอ้โหผมโดนหลังเข้าอ่ะทุกคน ยังชอบเลยว่ะเอาไปยิงไอ้ปลามั่วๆไปเผื่อโดนทุกคน นี่ปลามั่วๆไปเดี๋ยวอยู่ไหนวะเอ้ยเน้นเน้นโดนไหมเอ้ยโดนว่ะเอาว่ะตัวละเม็ดพอตัวละเม็ดพอดิเอาดิไม่โดนว่ะ
Slow เลย เกินไปนะบางทีเดี๋ยวนี่ปลาสุ่มๆไปเผื่อโดนไหมไม่โดนเลยโอ้โหเน้นเฮ้ยไม่โดนไม่ใช่ไม่โดนไม่ตายโหย นี่เมื่อกี้นะโดนไปเม็ดหนึ่งนึกว่าจะตายทุกคนโอ้โหผมตายเลยแล้วมันแบบคนโคตรเยอะทุกคน 10 v 10 อ่ะโอ้โหแบบปากันนัวเลยแหละทุกคน มาดิไหนวะ ปาสุ่มๆไปก่อนเผื่อมีคน ไม่มีเลยว่ะทุกคนเก็บของหน่อยเฮ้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 ยได้ว่ะผมได้ snowball ลูกใหญ่โอ้โหโอ้โหตัวละลูกเลยทุกคนเอาดิเอาดิไปไหนไปไหนกันเอาดิอีกตัวนึงเอาดิโอ้โหผมได้ตัวละลูกเลยเก็บ120 แต้มมาทุกคนเอาดิเอาดิโอ้โหตัวละลูกไปบอกเลยว่าโคตรตึงโอ้โหโคตรตึงเอ้ยไปไหนโอ้โหผมเก็บไปกี่ตัวเนี่ยกับไอ้ snowball ยักษ์เนี่ยทุกคนปาเข้าไปเน้นๆขออีกตัวหนึ่งแบบเน้นๆเน้นๆเอ้ยไม่โดนเน้นๆเอาดิเอาดิปารัวๆเลยปารัวๆมันเยอะเกินโอ้โหผมตายเลยว่ะทุกคน เกินไปนะไป ไปฆ่าเขากันดีกว่าเฮ้ยสนุกว่ะทุกคนหมดเนี่ยเอาดิ เอามาดิโอ้โหปาสุ่มไปก่อนเผื่อโดนเผื่อโดนเอ้ยติดรถติดรถมาดิอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเน้นเน้นไป เน้นเน้นไปโอ้โห2 เม็ดถึงจะตายทุกคน มาอีกเป้ามาอีกเป้านี่ไงเอาดิไปไหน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 เอาดิเอาดิ ผมติดอะไม่แก้โอ้โหเกินไปนะไป มาดิอยู่ไหนวะโอ้โหหายหมดเลยว่ะทำไมตรงนี้ แท็กมันเยอะจังวะเนี่ยเอาดิ ไม่ตายทุกคนมันต้องง้างนะยังง้างสุดเลยนะกว่าจะตายไอ้ลูกเล็กๆเนี่ยมาดิโอ้โหโอ้โหแล้วมันติด slow แล้วนะบาง ประเด็นอะทุกคนบางทีอะไรล่ะประเด็นคือมันติด slow เนี่ยทุกคนดูดิโอ้โหเอาดิเอาดิปลาสุ่มไปปลาสุ่มไปโอ้โหเกินไปตรงตามันนี่ก็โหดเกินโหดทั้งปืนโหดทั้งอะไรต่ออะไรโหดทั้ง snowball อย่างเงี้ย เกินไปนะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์80-31นะทุกคนโอ้โห เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องดูตอนนี้ท่าเต้นอะไรวะ เฮ้ยท่าเซลฟี่ว่ะทุกคนโอ้โห เท่เฉยท่าเซลฟี่ว่ะเฮ้ยไปทุกคนเดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันดีกว่านะครับผมไป ผมก็ได้แต้มทั้งหมด 4,290 แล้วทุกคนเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยดูฟื้บปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห ไปทุกคนเดี๋ยวไปดู kill ของผมกันดีกว่านะครับผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด19 kill นะครับผมโอ้โหสุดเกิน ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะถามว่า มันแบบสนุกไหมก็สนุกนะทุกคนเป็นโหมดที่แก้เครียดได้เลยนะครับผมแบบสำหรับใครที่แบบเล่นแรงเครียดๆมาก็สามารถมาลงในโหมดนี้ได้ผมบอกเลยว่าสนุกสนานเลยอะทุกคนแบบ
นั่งป่า snow หิมะกันแล้วแบบอยู่ดีๆก็เป็นไอ้ snow หิมะและไอ้บอลหิมะทุกคนแล้วอยู่ดีๆก็เป็นไอ้ snowman อะงงเลยโอ้โหยังชอบเลยทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับไปแล้วบ๊ายบายฟิล
バッドメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.